Value Game Exchange จ่ายค่าแผ่นเกมใหม่ด้วยเกมเก่า หมดปัญหาเกมราคาแพงที่ vaaluu.com สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิตอีวาเจ้าเก่าฮะ วันนี้มาอยู่ในเกม Crown of Hero นะครับ ซึ่งเป็นเกมมือถือมาใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยฮะ ก็จะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมแนว Turn Based RPG มุมกล้อง 360 องศาเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะฮะ สงครามชุลมุนทุกคนแย่งกันเป็นราชา อสูรต่างดาวที่บุกเข้ามาทำให้ Crown of Hero วุ่นวาย และมนุษย์ได้รับพลังวิเศษระหว่างการต่อสู้กับอสูรต่างดาว พลังไม่ได้นำแสงสว่างมาให้ แต่กลับนำมนุษย์ดำดิ่งสู่เหวแห่งการต่อสู้ชิงอำนาจ แสงวิญญาณอสูรทั้ง3ค่ายได้ก่อตั้งขึ้น แต่ละค่ายต่างมียอดฝีมือที่มีความสามารถไม่น้อยไปกว่ากัน ทหารทั้ง3ค่ายจึงต่อสู้เพื่อชิงอำนาจความยิ่งใหญ่ ผลจะเป็นยังไงเราเป็นคนกำหนด โอเคเมื่อเนื้อเรื่องจบไปแล้วเนี่ยเรามาดูในเกมกันดีกว่าฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับนี่คือตัวละครของผมนะฮะ เราสามารถจิ้มที่พื้นได้เดินได้นะฮะ คืออันนี้มันอยู่ในสภาพในอันนี้เขาเรียกว่าอยู่ในเมืองฮะอยู่ในเมือง ตอนเราสร้างตัวละครมาเนี่ยเราสามารถเลือกได้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะซึ่งแน่นอนผมก็ต้องเลือกผู้หญิงอยู่แล้วใช่ไหมล่ะจะบอกว่าผมเลเวล22แล้วนะฮะเล่นมาไกลแล้วนะฮะแล้วก็ขอบอกว่าพลังของผมอยู่ที่ 70,000 นะฮะก็โอเคใช้ได้นะเกมนี้เป็นแนว turn based ไงโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักก่อนนะฮะมาสักนิดนึงโอเคผมเมื่อเราเข้ามาในด่านแล้วเนี่ยมันก็จะโจมตีอัตโนมัติเลยฮะเป็นแนว turn-based นะฮะเราไม่ต้องโจมตีเองเลยนะครับ นะฮะ ผมลองให้ดูกดทีกดหนึ่งดูฮะซึ่งเกมเนี้ย มันมีระบบ N มีระบบ SNS นะฮะแนวญี่ปุ่นด้วยนะแนว Japanese นะฮะ SNS คืออะไรเขาเรียกว่า Social Network Service นะครับมันเป็นอย่างนี้ครับเมื่อเราเปิดเนี่ยฮะมันจะมีตอนแรกมันจะเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะ เห็นไหมจะมีข้อความแชทเนี่ยมันจะลอยเด้งขึ้นมาเนี้ยเรื่อยๆนะฮะเห็นไหมมันอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าแนว
ระบำดาบอสูร
SNS Japanese นะครับ โอ้ ซึ่งเป็นข้อความพวกเราเนี้ยมันจะเป็นข้อความที่แบบว่าคนพิมพ์ไว้นะเดี๋ยวผมพิมพ์มั่ง
มัจฉาสังวารีตบสีตกน้ำคา
โอเคมาดูที่ระบบต่อสู้ใหม่ฮะเมื่อกี้มัวแต่ ให้ดูระบบ SNS Japanese นะฮะ ระบบ Social Network นะฮะ Service นี่ครับ ในเกมนี้เดี๋ยวขอเอาอันนี้ออกฮะรู้สึกว่ามันเยอะไปโอเคครับปิดครับนะฮะมันเราก็จะโล่งไปฮะเราหมุนกล้องได้ด้วยฮะ นี่ฮะ360องศา ตอนนี้เขาตีไปฮะเราสามารถกดใช้อาวุธได้ด้วยฮะก็เราสามารถกดใช้อาวุธตรงนี้ได้ฮะจิตทำลายน้ำแข็งโอ้ท่า โอ้ สังเกตที่ตัวละครนะถ้าเกิดมีไอ้ลูกกลมๆสีข้างบนนะข้างบนนะไอ้ชิป
กระบี่เทพอสูร
เราสามารถใช้ skill ได้ฮะถ้าเกิดเป็นลูกกลมๆสีส้มข้างบนฮะ นี่ skill อลังการ
มัจฉาจมวารีปักสีตกนภา
มาฉาจมวารีปักสีปัก พาโอ้โหชื่อแต่ละคนนะชื่อท่า
เทพสายฟ้าขย้ำ
เทพสายฟ้าขย้ำโอ้โห เรียบร้อยครับ เราบอกว่าท่าที่เป็นแบบว่าอลังการตะเกียที่ เทพกระบี่นะฮะอะไรวะ <laughs> ท่าเทพกระบี่ตะกี้นะฮะจะบอกว่ามันมาจากนี่ครับ
ข้ายินดีสละทิ้งทุกสิ่ง
นี่ครับ ฮีโร่ครับฮีโร่ตัวนี้นะฮะ
ไปสุดขอบฟ้ากับเจ้า
ฮีโร่ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าถูกโฉลกกับฮีโร่ตัวนี้ครับนะฮะ เนี่ยฮีโร่ตัวนี้นะฮะนี่ครับ ซึ่งเขาเรียกว่าฮีโร่ต้องชะตากันนะถ้าเกิดเป็นฮีโร่ที่ต้องชะตากันเนี่ย เราจะได้ท่ากระบี่อสูรนะฮะท่ากระบี่อสูรเนี่ยเห็นไหมมีท่ากระบี่อสูรเพิ่มขึ้นนะซึ่งจะเป็นการใช้ท่าคู่ซึ่งจะทำให้แรงมากนะเพราะฉะนั้นเราเลือกดีๆฮะว่าต้องการฮีโร่แบบไหนนะในการมาใส่ในกองทัพของเรานะฮะนี่ของผมก็ใส่นี่ครับฮีโร่ตัวนี้คู่กันนะฮีโร่ตัว เขี้ยวสวรรค์กับป้ายอัคคีนะครับ
นายท่านหนูไม่ไหวแล้วล่ะ
หนูไม่ไหวแล้วล่ะเป็นอะไรหิวข้าวเหรอ เราสามารถอัปเกรดฮีโร่ได้ฮะหาของมาใส่ให้ตัวละครต่างๆนะนี่อัปเกรดเลเวลฮีโร่เราต้องมี เนี่ยครับลูกกลมๆเนี่ยสีส้มๆเนี่ยฮะเราต้องมีในการอัปเกรดนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับ นี่เห็นไหม เติบ นี่ เมื่อถึงในเลเวลหนึ่งนะฮะประมาณเลเวล15หรือว่าเห็นไหมมันมีเขียนอยู่ต้องการเลเวลอะไรถึงสามารถอัปเกรดพัฒนา เป็นบวก1บวก2ได้ฮะตอนนี้ผมพัฒนาได้แล้วแต่ว่าผมขาดยาพัฒนาฮะต้องไปหายาพัฒนามาเพิ่มนะถึงจะสามารถพัฒนาเป็นขั้น2ขั้น3ได้นะครับ เฮ้ยขั้น2ถูกแล้วนะฮะ
ข้าเห็นความกลัวใน
เทียบความมืดต้องยิ่ง
ข้าเห็นความกลัวในใจของเจ้า
เกมนี้นอกจากจะมีระบบเนื้อเรื่องแล้วนะฮะจะบอกว่าเนื้อเรื่องนี่ดีมากนะยังมีระบบ PVP ด้วยนะฮะโอเคฮะเรามาดูกันที่ระบบ PVP ฮะ ระบบ PVP ก็จะมี PVP หลายแบบฮะอันนี้เป็นสนามประลองธรรมดาครับนะก็จะเป็นการไต่ระดับขึ้นไปฮะตอนนี้ผม damage เขาเรียกว่ากำลังรบอยู่ที่ 70,000 นะฮะผมก็สามารถที่จะไปสู้กับพวก ระดับที่สูงกว่าฮะดูที่ระดับสูงกว่าที่มี กำลังรบน้อยกว่าฮะ เอาคนนี้แล้วกันนะระดับที่3939นะฮะ กดเลยบวกเลยนะครับ วิ่แรง จิตทำลาย อ๋อรู้สึกว่าผมก็ทำไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยครับเนื่องจากว่ามันอัตโนมัติหมดเลยนะฮะ ไม่สามารถเอาอัตโนมัติออกได้ครับ อุ้ย บวกโหดครับฝั่งนู้นมี6ตัวฮะฝั่งผมมี5ตัว หลบได้หลบได้ครับตัวละครหลักของผมนะถือปืนกล
กระบี่เทพอสูร
กระบี่เทพอสูรมาแล้วครับผม skill เด็ดนะฮะ มา ชัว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 
เรียบเป็นหน้ากลอง
เรียบเป็นหน้ากองโอ้โหแต่ตีเหมือนตีผมไม่เข้านะฮะ
มัจฉาจมวารีปักสีตกน้ำพา
มัจฉาจมวารีปักสีปักนภา
แสงดวงจิต
นี่ฮิวครับมีฮิวด้วยนะฮะ
สรรพสิ่งอึมครึม
โจมตีไม่เข้านะฮะ
เนตรสายฟ้าขยับ
โอ้ยยังเขาให้ตายไปเลย
จักรวาลอิงแอบ
โอ้โหท่าแต่ละคนโคตรเท่เลยฮะ
หายเลือด
เรียบร้อยครับดูดเลือดฮะ ถ้าเกิดเรากลัวแบบว่าเฮ้ยมันนานว่ะมันสู้นานเรากดข้ามตรงนี้ได้ครับ กดข้ามปุ๊บโอเคมันรู้ผลใครชนะเลยฮะว่าใครแพ้ใครชนะครับนะ โอ้ดักขึ้นพูดนะฮะโอเคมาสุ่มฮะจะได้อะไรตอนกลางโอ้ได้ยาพัฒนาฮะ แม่อันดับขึ้นไปนะฮะ ตอนนี้ฮะ damage ผมเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะ โอ้ จะบอกว่าเกมนี้ผมไม่เติมเลยฮะจะมีเพชร999นะฮะซึ่งขอบอกว่าเยอะมาก อันนี้เป็นกาชาสุ่มอาวุธที่อยู่ด้านมุมขวาล่างตะกี้นะฮะ หินจิต เนี่ยครับอาวุธอันนี้ครับไว้ใส่ตรงนี้ครับ นี่ครับเราสามารถเอาอาวุธตรงนี้มาใส่ตรงนี้ครับแต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะใช้ได้ไง เราต้องมาใส่ตรงนี้ก่อนนะฮะเนี่ยเห็นไหมตรงเนี้ยตอนแรกมันจะไม่มีใช่ไหมเราต้องใส่เข้าไปจึ๊บแน่ เราจะได้ดาบจิตเหมันนะฮะ เหมันอรัญยิกนะฮะอัปเกรดไป อัปเกรดไป ผูกพลังโจมตีเยอะขึ้น เกมนี้บอกว่ากิจกรรมการรับของเยอะมากฮะดูดิฮะเริ่มต้นมานี่เขาบอกว่าง่ายๆสบายๆครับของเพียบนะคนบอกว่าผมไม่เติมจะเทพได้ไหมฮะได้ครับ นะ แต่ว่าเราต้องก็ช้ากว่าคนอื่นเขานิดนึงนะไม่เป็นไรฮะ เราก็เล่นสายฟรีไปนะสำหรับคนสายฟรีนะ เล่นได้ครับไม่ต้องกลัวนะแต่ถ้าใครอยากเทพเร็วๆนะก็เติมตังกันไป ดูดิฮะรับของอื้อเลยฮะโอ้โห รับของรับของ ไอ้รับได้ให้รับฮะนี่เทพมอนี้รับไม่ได้ครับมีคนขายไปแล้ว มอจ้างนี่คือการจ้าง NPC ครับเดี๋ยวสุ่มกาชา NPC มาเอ้ย นี่คือการจ้างฮีโร่นะครับหรือสุ่มกาชาฮีโร่มานะครับ แบบฟรีมาครับ
ข้าคอยฟังคำสั่งของท่าน
โจะ ตัวนี้ก็ซ้ำแล้วอ่ะ มาอีกทีนึงอีกตัวหนึ่งครับมีครั้งฟรีหนึ่งครั้งครับ กดไป ตัวเทพตัวเทพ
ข้าจะรบกวนจิตใจเจ้า
โอ้รบกวนจิตใจจริงๆครับตัวนี้มีแล้วฮะเฮ้ยเปิดกล่องอะไรเปิดดีครับ งอ เฮ้ยกล่องสมบัติฮีโร่ ได้อะไรมาครับอุ้ย
ประสบมีเหล้าไหม
ประสบมีเหล้าไหม หลงจีนกินเหล้านะฮะดีเหรอ ตัวเทพฮะตัวนี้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 ดีตัวนี้ดี เฮ้ยอาวุธรวบรวมได้แล้ว พลังลบดีกว่าฮะ อัปเกรดไปเลย อ๋อเราโจมตีบวกเข้าไปอีกฮะ มาดูที่ฮีโร่กันนะฮะฮีโร่ของเราฮะจะแบ่งกันเป็น สีฟ้าสีส้มเอ้ยสีส้มสีม่วงนะครับ ซึ่งที่ผมดูเนี่ยตัวนี้สีส้มจะดีกว่าสีอื่นๆเลยนะฮะ ก็คือสีม่วงเป็นเกรดที่ดีสุดนะฮะ ไอตัวนี้ต้องการอะไรครับกระบี่เทพโอ้เราไม่มีกระบี่เทพนะฮะ เลยไม่มีพวกนะฮะอันนี้ต้องการโอ้โหกันเจียงนะฮะ อันนี้ต้องการ อัมพันเลือดนะฮะโอ้โหซึ่งถ้าเกิดมี มีฮีโร่ที่เขาเรียกว่าถูกต้องชะตากันเนี่ย เราเอาไปใส่ทีมจะเป็นอะไรที่ดีกว่าฮะ ดีกว่าไปใส่เดียวๆนะฮะ เนี่ยเราเดินเล่นในเมืองได้ครับทักทายชาวบ้านเขาชาวช่องเขานะฮะ เนี่ยโอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะฮะไม่ใช่คนน้อยๆเลยนะฮะ โอ้ยนกบิน โอเคไปบวกกันดีกว่าฮะ ซึ่งเขาบอกว่าการเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ยเราสามารถ เมื่อถึงในระดับหนึ่งเนี่ยมันสามารถเปิดกล่องฮะเปิดกล่องต่างๆนะเห็นไหมเมื่อเราผ่าน3ดาว สะสมดาว เนี่ยถึงระดับหนึ่งแล้วสามารถเปิดกล่องได้หรือว่าเปิดตามทางก็ได้ฮะอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเราจะได้รับหมวกได้รับเงินซึ่งเขาบอกว่าได้เยอะมาก นะ เงินไม่ขาดมือเลยนะฮะมาเรามาดู ว่าดาบมังกรที่เราได้มานี่เป็นยังไงครับลองดูฮะ กิเลนไฟยุติ What your hope hurt อ้าว ฮิวเฉยเลย โอเคฮะ อันนี้เป็นฮิวนะ ไม่ใช่โจมตีก็ดีฮะ ก็ดีเหมือนกันนะ ไว้ฮิวนะ เพิ่มความแรงหน่อย เพิ่มความเร็วหน่อยนึง กดใช้ครับ
กระบี่เทพอสูร
กระบี่เทพอสูร นี่ ชัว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 
วัฏฐาจงวารีปักสีตกนภาแสงดวงจิต
เทพสายฟ้าขย้ำ
โอ้ตายเรียบฮะ
หายเลือด
เนี่ยชิวๆฮะนอนเล่นกันยังได้เขาบอกเลยเกมนี้โอ้โห สบายสบายฮะชนะขาดลอย บอสเป็นชื่อลูกเต๋าดอบี้นะฮะน่ารักเชียวเนี่ยพอผมหารปุ๊บเนี่ยกดรับ เรามาดูโปรโมชั่นการเติมเงินของเขาบ้างนะฮะว่าเติมเงินครั้งแรกเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างฮะถ้าเกิดเราเติม ปกติ300เพชรเนี่ยเห็นไหม300เพชรเราจะได้ แลกเติมได้รับ900เพชร ได้คูณเยอะเหมือนกันนะเหมือนยิ่งเติมครั้งแรกให้ได้ เหมือนกับการเติมครั้งแรกยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ได้ยิ่ง ได้เพชรแถมมากเท่านั้นนะฮะแถมยังมีพวกการ์ดเตือนการ์ดเดือนถาวรอีกนะฮะเห็นไหมการ์ดเดือนถาวร ซื้อ ราคาเท่าไหร่เนี่ย ดูแป๊บ 6.99 ดอลลาร์นะฮะก็ประมาณ249 บาทนะครับ เราจะได้รับเพชร420นะฮะเพชรทันทีแล้วก็จะได้เพชรทุกวันฮะวันละ100นะฮะ ก็โอเคนะ <coughs> หรือคุณอยากซื้อตูมเดียวเลยก็ได้ฮะแล้วก็จะมีพวก VP และสิทธิ VP ต่างๆฮะ นะกดรับ แต่ราคาแพงอยู่นะ เนี่ยฮะหรือว่าเราจะ มี VP ยิ่งเยอะเนี่ยเห็นไหมพอ VP 2เนี่ย ได้กระบี่นะกระบี่ยมบาลโอ้โหได้ของดีด้วยนะฮะโอ้โหเมื่อ VP 3ได้ของดีนะฮะ โอ้โห VP 4ได้ชุดเกราะ โอ้โห นี่หมวกโอ้โห ของดีฮะยิ่ง VP สูงเท่าไหร่ยิ่งได้ของดีนะครับมันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ นี่ซูมก็ได้ครับอ๋อซูมตัวละครฮะอ๋อ ดูฮะดู360องศา หมุน360องศา อ๋อ น่ารัก โอเคก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะใครที่อยากเล่นนะอย่าลืมโหลดมาเล่นนะรับรองสนุกแน่นอนฮะแอดผมมาได้นะ eva.gamer นะครับ <laughs> eva.gamer นะแอดมาได้นะไม่ใช่แอดไม่ได้แอดได้ครับผมก็ยังเล่นอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการโหลดเกมนี้ไว้ใต้คลิปนะฮะใครที่สนใจโหลดมาเล่นนะเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกันฮะ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ